สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลงานเมื่อคืนก่อนนะครับ คู่ VIP ที่ให้ไว้นะครับ พอดีว่าเลื่อนการแข่งขันนะครับ คู่ระหว่างอาแจกเยาวชนนะครับนะแต่ว่าก็ได้จัดนะครับนะตัว VIP ตัวอื่นแทนนะครับ ซึ่งผมลงไว้ในกลุ่มนะครับนะ45 นาทีแล้วก็ ลงไว้ใต้คลิป YouTube เมื่อวานนี้ด้วยนะครับนะก็คือเป็นคู่ของแตนาน่านะครับบอล อิตาลีซีรีส์ซีนะครับเตะเวลาตี 3นะครับนะผลจบ 90 นาทีก็จบด้วยสกอร์ 5 ประตูต่อ 1นะครับนะครึ่งแรกยิง 2-1 นะครับนะก็ถือว่ามาตามนัดนะครับ สายสกอร์สูงอย่างเราก็ถือว่าทำกำไรกันไป วันนี้นะครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมก็จะพาไปลุย ฟุตบอลนะครับคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอังกฤษนะครับนัดที่ 24 ของฤดูกาลนะครับเป็นการพบกันระหว่าง ทอคีนะครับทอคียูไนเต็ดทีมอันดับที่ 1 ของตารางนะครับเตะกับวินสโตน FC ทีมอันดับที่ 18 ของตารางนะครับแข่งขันเวลาตี 2:45 นาทีนะครับนะทีนี้เราไปดูตารางคะแนนกันนะครับนะทอคียูไนเต็ดนะครับทีมอันดับ 1 ของตารางแข่ง 21 นัด ชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 4 ยิงได้ 49 เสีย 19 ประตูนะครับเก็บได้ 43 คะแนนด้วยกันนะครับนำเป็นจ่าฝูงของลีกในเวลานี้นะครับถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับทิ้งห่างอันดับ 2 เยอะเลยนะครับนะส่วนนะ วินสโตน FC ทีมอันดับที่ 18 ของตาราง แข่งขันไปทั้งหมด 18 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 9 ยิงได้ 26 เสีย 39 เก็บได้ 21 คะแนนรั้งอันดับ 18 ของตารางนะครับ นี่คือตารางคะแนนล่าสุดนะครับ ทีนี้เราไปดูฟอร์มนะครับ ดูฟอร์มการแข่งขัน 6 นัดล่าสุดเหมือนเดิมนะครับ ฟอร์ม 6 นัดล่าสุดของทอคียูไนเต็ดนะครับ แข่ง 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 8 เสีย 7 เก็บได้ 8 คะแนนนะครับ ผลงานก็ 6 นัดก็ถือว่า กลางๆนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ ส่วนยิงเฉลี่ยนะครับนะ8 ลูกนะคิดโดยเฉลี่ยก็คือยิงได้นัดละ 1.33 เสียเฉลี่ย 7 ลูกก็เสียเฉลี่ย 1.16 นะครับนะก็ถือว่ามียิงได้แล้วก็มีเสียประตูนะครับสำหรับฟอร์มทอคียูไนเต็ดทีนี้นะครับนะเราไปดูฟอร์มของทีมเยือนวินสโตน FC นะครับวินสโตน FC 6 นัดล่าสุดแข่งไป 6 นัดชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 4 นะครับใน 6 นัดล่าสุดก็ถือว่าหนักไปทางแพ้นะครับนะยิงได้ 6 เสีย 14 เก็บได้ 4 คะแนนนะครับนะก็ฟอร์มถือว่าแย่เลยนะครับช่วงหลังแพ้ไป 4 นัดเลยทีเดียวนะแล้ววันนี้ต้องมาเยือนอันดับ 1 ของตารางอย่างทอคีด้วยนะครับนะยิง 6 ประตูนะครับนะคิดเฉลี่ยก็นัดละ 1.0 นะครับ1 ลูกต่อเกมนะส่วนประตูเสียนะครับนี่แหละครับที่สำคัญที่จับมาวันนี้ก็คือเสียไปทั้งหมด 14 ลูกเฉลี่ยนะครับนัดละ 2.33 นะครับนะแล้ววันนี้ต้องมาเยือนจ่าฝูงอย่างทอคีด้วยนะครับนะซึ่งถึงฟอร์มอาจจะดูกลางๆก็จริงนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ทอคี น่าจะเปิดบ้านนะครับนะทุบเอาชนะ ผู้มาเยือนอย่างบิสโตนไปได้นะครับเพราะว่าเกมรับนั้นถือว่ายุ่ยเหลือเกินนะครับนะไปดูฟอร์มนะครับที่พบกันล่าสุด เตะเมื่อวันที่ 2 เดือน 12 2020 นะครับเดือนธันวาที่ผ่านมาบ้านวินสโตน FC นะครับเป็นทอคีบุกไปชนะด้วยสกอร์2-1 ในเรทราคาปปนะครับนะส่วนนะครับที่เจอกันนะครับในบ้านของทอคีเรทราคาเดียวกันเลยครับ1 ลูกวันนี้นะครับที่เปิดมาในวันนี้เลยเป็นทอคีนะครับนะ บุกอาชนะนะครับด้วยสกอร์3-2 เลยทีเดียวถือว่า2เกมที่เจอกันก็จบด้วยสกอร์สูงนะครับนะซึ่งเป็นผลดีต่อสายสกอร์สูงอย่างพวกเรานะครับนะทีนี้นะครับเรทราคา1ลูกนะครับที่เปิดมาตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่ที่1ลูกนะครับนะทีนี้เราไปดูนะครับนะราคาแฮนดิแคปแล้วก็ราคาพูกันบ้างนะครับราคาแฮนดิแคปก่อนเลยนะครับเปิดมาที่1ลูกจ่ายน้ำทอคี 1.81 จ่ายฝั่งทีมเยือนวินสโตน 1.97 ราคาปัจจุบันก็ยังคงอยู่ที่1ลูกนะครับแต่ปรับน้ำลดลงนะครับมาปรับน้ำของทอคีลดลงเหลือ 1.80 นะครับนะแล้วก็จ่ายวินสโตน 2.00 ถือว่าเป็นน้ำล้นเลยทีเดียวนะครับนะก็ปรับของวินสโตนเพิ่มขึ้น ทีนี้เราไปดูราคาพูกันบ้างครับราคาพูเปิดออกมาบอกว่าถ้าทอคียูไนเต็ดชนะจ่าย 1.50 ถ้าเสมอกัน จ่าย 4.33 ถ้าวินสโตนชนะจ่าย .50 ในราคาผู้ที่เปิดออกมาตัวนี้ 1.50 นะครับในตำราผู้เล่นคนที่ 12 ของแอดมินนะครับบอกไว้ว่า จะเป็นราคาที่ชนะนะครับราคาแฮนดิแคปในราคา 1 ลูกไปได้นะครับทีนี้มาดูราคาไหลนะครับราคาไหล ของ พูนะครับนะ ราคาไหลบอกว่าถ้าทอคีชนะจ่าย 1.50 เท่าเดิม นะครับถ้าวินสโตนโทษทีครับถ้าเสมอกันจ่าย 4.50 ปรับเพิ่มขึ้นนะครับนะจาก 4.33 เป็น 4.50 เจ้ามองว่าคู่นี้อาจไม่จบด้วยการเสมอนะครับนะแล้วก็ปรับนะครับวินสโตนนะครับเพิ่มขึ้นนะครับถ้าวินสโตนชนะจ่าย 5.25 ปรับเพิ่มขึ้น 0.25 นะครับนะเพราะว่านะด้วย ฟอร์มของวินสโตนนั้นแย่มากๆนะครับนะยิ่งในเกมเยือนด้วยนะครับเนี่ยแข่งไป10นัดนี่นะครับแพ้ไปถึง6เสียไปถึง19นะครับนะเกมรับถือว่ายุ่ยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเจ้ามองว่าวันนี้นะครับ ทอคีเนี่ยจะบุกเข้าใส่วินสโตนอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ด้วย rate ราคาพูที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้นะครับนะ ในราคาพู 1.50 จะเป็นราคาที่กินราคาแฮนดิแคป1ลูกไปได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็การันตีสกอร์ได้เลยนะครับนะว่าคู่นี้จะมี2ประตูขึ้นไปแน่นอนเพราะว่าทอคีจะชนะราคาแฮนดิแคปได้ก็ต้องยิง2ลูกขึ้นไปนะครับนะหรืออย่างน้อยๆถ้าจะชนะก็ต้องชนะ 2-1 ถึงจะไม่เสียใช่ไหมครับนะสำหรับนะคู่นี้นะผมฟันธงว่านะทอคีจะชนะด้วยสกอร์ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 หรืออาจจบ 3-0 เลยนะครับนะคู่นี้นะครับนะฉะนั้นแล้ว VIP วันนี้นะครับผมค่อนข้างมั่นใจนะครับนะสกอร์สูงแรกรอราคา1ลูกหรือ 0.75 นะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีไปที่คู่ทอคียูไนเต็ดนะครับเตะเวลา 2:45 นาทีนะครับนะท่านใดที่สนใจนะครับนะบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับนะจากผมแล้วก็พี่ๆทีมงานกลุ่มเสือรวมทั้งตัวซูเปอร์ VIP ของแอดมินกลุ่มด้วยนะครับนะ สนใจที่อยากได้ทีเด็ดนะครับไว้ลงทุนก่อนใครนะครับให้แอดไปที่ @45over นะครับที่เดียวเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งครับแอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ